แต่พี่เพิ่งดึงหน้ามานะ
หน้าก็ดึงได้
ดึงได้หมอไม่ได้ห้ามทำมากี่วันแล้วครับ
เนื้อได้ 2 วันค่ะ
2 อาทิตย์
ไหนขอดูแผลหน่อยพี่
ค่ะ
นี่
นี่แผล2 อาทิตย์เนาะ
ค่ะแต่นี่โอเคแผลค่อนข้างดีนะ
แต่แผลเนี่ยแผลน้อยแผลน้อยมาก
ค่อนข้างดี
เออ
คิดว่าจะแบบบางคนนี่ดูแบบโหที่ไปซาลอนนะ
อ่ะ
ที่นู่นนะเขาบอก ที่ไปทำมาดูไม่ออกเลยนะนี่เหรอแผล
เออ
อ่ะไม่ใช่
เขางงเขางงเขาตกใจ
เขางง เพราะคนอื่นเขาบอกไงจะเป็นเหมือนกับอะไรนะแอปเปิล
อ่า
เย็บอะไรเงี้ย
อ่า
เย็บรอยใหญ่แต่ว่านี่เล็ก
แต่ อืมแต่นี่ดี
ใช้ได้ ใช้ได้
อ่า
เซอร์ไพรส์เลยแหละ
อ่า
ไม่ไม่
เซอร์ไพรส์ออกมาได้ดีเลยค่ะชอบมาก
อ่า อันนี้พี่มาจากที่ไหนฮะ
ที่มาจากอเมริกาค่ะ
อ๋อ
ที่มาจากอเมริกา
อันนี้ก็มาดึงหน้าโดยเฉพาะ
อลาบามา มาโดยตรงนี้โดยเฉพาะที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะ
อ่าแล้วก็เหมือนมาเที่ยว
ใช่มาเที่ยวแล้วก็มาทำตรงนี้ด้วยเป็น vacation ด้วย
มาทำหน้าด้วย
ใช่ หลายคนนะบอกว่าอย่าลังเลแต่จริงๆแล้วก็ยังอย่าลังเลจริงๆอะค่ะมาเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าเงินเราพร้อมนะ เวลาเราพร้อมก็โอเค
ทางแรงด้วยอากาศมันร้อนด้วย เช็คมาไหนแบบปะ